อ่ะหน้าร้อนแล้วสารพัดวิธีช่วยปลาในบ่อเนี่ยให้อุณหภูมิน้ำมันลดลงยังไงได้บ้างติดตามกันดูครับ ใช้คำว่ามีเสียเงินน้อยได้ไหมแม่งไม่เสียเงินเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ว่ะ
ทั้งงบน้อยกับงบเยอะ
เอางี้ก่อนพี่เอาเรื่องอ่ะลดวิธีแรกพี่เอาเรื่องถ่ายน้ำก่อนแล้วกันอย่างที่บอกว่าถ่ายน้ำอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบ จี๊ดจ๊าดอะอย่างที่บอกว่าถ่ายน้ำฟังกันดีๆฮะถ่ายน้ำต้องวัดอุณหภูมิในแท้งก่อนเพราะบ้านมันบ้านไม่มีแท้งไงหรือแท้งเล็ก แท้งเล็กบางทีอุณหภูมิไม่ได้ต่างกันมากถ่ายก็ไม่ได้มีประโยชน์นะต้องเคลียร์กันให้ชัดก่อนถ้าบางบ้านที่แท้งใหญ่แค่แบบว่ามันมีปัจจัยเขาเรียกใช้คำว่าเรามีทรัพยากรอะไรที่แม่งช่วยได้ก็พยายามอ่ะสมมุติถ้าน้ำในแท้งต่ำกว่าน้ำในบ่อ ก็ล้นน้ำเลยสิครับให้มันเยอะขึ้นแค่นั้นเองพี่มองว่าล้นน้ำนี่แหละแม่งดีสุดแล้วอันนี้คือแบบประเภทเสียตังค์แค่ค่าน้ำ อันที่สองอันนี้พูดถึงลดอุณหภูมิแบบจากบ่อนะติด cooling เลย
อันนี้เริ่ม
บ้านพี่เลย cooling เลย cooling ประมาณนะ 3-4 บาท 3-4 บาทปลาคาร์ฟนะครับประมาณไม่เกิน5 บาทได้ cooling tower สำหรับบ่อแบบประเภทไม่เกิน30 ตันติด cooling tower อุณหภูมิเฉลี่ยถ้าบอกว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยน่าจะลดเยอะหน่อยหน้าร้อน ถึง5 องศาเป็นไปได้
โอ้
นึกออกป่ะถึง5 องศาเป็นไปได้อย่างแบบสมมุติข้างนอกสัก32เงี้ย ถ้าอยู่กลางแจ้งนะเดิมลดลง5 องศาเป็นไปได้จำได้บ้านพี่หนุ่มมากลางแจ้งแล้วก็ ลงเหลือ26อ่ะเป็นไปได้เป็นไปได้อันนี้แต่บอกว่า cooling tower ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่สวิงนะครับมันก็สวิงแต่ว่า เขาเรียกค่าเฉลี่ยมันยังต่ำ
นี่แพงขึ้นมา
อัน พอขึ้นมานิดนึงอันที่3อันนี้นิ่งแน่ chiller ครับ คราวนี้มันอยู่ที่ขนาดบ่อใหญ่ขนาดไหน chiller เนี่ยโดนทั้งค่าไฟแน่นอนและ chiller ของแถมก็คือว่า chiller เนี่ยนิ่งด้วย chiller เนี่ยจะบอกให้จบทุกปัญหา สวิงก็ไม่สวิงนึกออกไหมสวิงก็ไม่สวิงเพราะมันนิ่งเลยไงแล้วก็โอเคสวิงก็ไม่สวิงเพราะนั้นน่ะไอการป่วยอะไรก็น่าจะน้อยด้วยแล้วก็พอสมมุติเหมือนกับจับปลาอยู่23อ่ะคุณอยากจะให้อาหารเยอะก็แล้วแต่เลยโอ้อันนี้ได้หลายเรื่องเลยช่วยได้หลายเรื่องเลยแต่ว่าอย่างที่บอกแลกมากับความแพงเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้า chiller ก็อยู่ที่บ่อใหญ่ขนาดไหนแต่ เอาตรงๆไม่ใช่ว่าไม่มีลูกค้าเราติดนะบ่อ100 ตันเล่น chiller ก็มีแล้วแล้วเขาก็เล่นกลางแจ้ง แล้วปลาก็ไม่ป่วยด้วยอันนี้ก็เข้าใจว่ามันอยู่ที่งบในกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวก่อนพอไป chiller แล้วเดี๋ยวจะใจหายขอย้อนมาบ่อนิดนึง
โฮมเมด
บางคนกลางแจ้งไม่กลางแจ้งบางคนอยู่ในร่มอ่ะอยู่ในร่มบางทีติด cooling นะอันนึงล้นน้ำอันนึงเดี๋ยวพี่มีวิธีเด็ดอันสุดท้ายเอาอันนี้ก่อนพี่เอา silent ก่อน
ไทยแลนด์
บางคนบอกกลางแจ้ง silent นี่ยังประหยัดนะบางคนบอกว่ากูทนไม่ไหวละเล่นหลังคาเลยอันนั้นคุณก็ทำหลังคาถาวรไปเลยแต่ทำหลังคาถาวรอย่างที่บอก มีช่องแสงนิดนึงปลาคาร์ฟต้องการแสงแดดนะเพราะว่าบางทีพอเราก็รู้กันอยู่ครั้งที่แล้วเราพูดเรื่องปลาสีเดียวกลางแจ้งเนี่ยมันทำให้ปลามันสีสวยขึ้นแต่เข้าใจว่าพอเจอหน้าร้อนมามันอาจจะเจอว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยกลางแจ้งไม่ใส่ silent ใส่ cooling ก็โอเคนะก็ไม่ได้น่าเกลียดนึกออกว่าปลาก็รับแสงเต็มๆบางคนอาจจะกลัว silent เพราะอะไร EP ที่แล้วพี่พูดเรื่องฝนเพราะอย่างบางทีอ่ะมันไม่แน่การที่บางคนบอกกลางแจ้งแต่100 ตันเนี่ยเป็นพี่พี่ไม่กลัว พี่ไม่ติด คือน้ำเยอะพี่บอกโดนแสงเลยดีกว่าแล้วไปติด cooling เอาเพราะว่าบางทีกลาง silent บ่อ100 ตันกว้างๆเหนื่อยเหมือนกัน แต่บางคนเข้าใจว่าเฮ้ย บ่อ10 ตันอ่ะ15 ตันอย่างเงี้ย แม่งโดนกลางแจ้งเข้าไปแล้วโดนแดดเข้าเต็มๆฝนมาตอนบ่ายอันนี้สะอึกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดแบบเฮ้ยถ้าโอเคอยากทำงบประหยัดกลาง silent เลย บางที silent มันยังพอมีแสงพรางแล้วบางคนเนี่ยอาจจะแบบ silent แบบประเภทมีชักลอกอ่ะอันนี้ถ้าใครรู้จักช่างอ่ะแล้วโมเป็นเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันอันนี้ชั่วคราวส่วนอันสุดท้ายพี่บอกให้อันนี้ถามว่าประหยัดเหมือนกันแต่อาจจะพูดตรงว่าอาจจะไม่สวยคนมักจะพูดถึง bagi shower กันเยอะ อ่ะได้อะไรมั่งเราไม่เคยมองเรื่องการทำให้น้ำมันระเหยแล้วพาความร้อนออก อันนี้คือ bagi shower แล้วน้ำตกอ่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังเพราะมันลิงก์เรื่องออกซิเจนด้วยคือ bagi shower คนอาจจะบอกโหพี่แม่งชื่อแม่งก็กลัวแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดเยอะ เคยเห็นตะกร้าแมคโครป่ะ ตะกร้าผลไม้เคยไปตลาดไทยสี่มุมเมืองไหมที่เขาผลไม้กันไอ้ตะกร้าพวกนี้มันต่อได้ เราเอาง่ายๆเลยนะ ฟาร์มเก่าเราอ่ะเราจะมีบ่ออยู่บ่อนึงชื่อบ่อบากิจริงๆเดี๋ยวนี้มันไม่มีบากิแล้วแต่ก่อนเราก็เล่นกันเล่นๆอย่างนี้แหละเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าอุณหภูมิจะลดไหมก็คือว่า เราเอาตะกร้าเนี่ยฮะมาซ้อนกัน แล้วพูดง่ายๆว่าซ้อนนึกภาพออกนะเป็นตะกร้าซ้อนกันเราต่อเราท่อที่น้ำเนี่ยมันจะเข้าบ่อเราเปลี่ยนเป็นเราวนขึ้นมาอยู่เหนือตะกร้าแล้วก็เจาะรูพรุนเอาไว้มันเหมือนเราเอาฝักบัวสาดใส่ตะกร้านี้ซึ่งในตะกร้านี้เราจะใส่วัสดุกรองหรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใส่ก็ดีจะติดพัดลมหรือไม่ติดก็ได้นึกภาพตะกร้าสัก9 อันแล้วกันฮะมันจะเป็นแผง แล้วมีน้ำสเปรย์ลงมาจากข้างบนแล้วมันก็จะกระแทกแล้วก็ลงที่บ่อปลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาพัดลมพัดหรือไม่พัดก็ได้แต่ถามว่าถ้าพัดก็ดีกว่าน้ำเนี่ยพอมันเอาขึ้นไปนะครับแล้ว ปล่อยตกลงมา มันกระแทก อันนี้บอกเลยว่าเราไปถามมาจากโมโมโฮโร่ด้วยคือโมโมโฮโร่เป็นเจ้าแรกๆที่เล่นกับ bagi shower แล้วบ่อเขามีทุกบ่อก็คือว่าพอสเปรย์ลงมานะกระแทกพูดง่ายๆการกระแทกเนี่ยมันลดแอมโมเนียได้การกระแทกเนี่ย1ลดแอมโมเนียและอับ2อ่ะถ้าคุณมีวัสดุกรองไอ้พวกนี้ก็เป็นแบคทีเรียไปจับด้วย ลดลงยังไม่พอ พอมันกระแทกมันจะมีไอน้ำระเหยนึกภาพออกว่า เพราะมันเป็นน้ำตก เราก็พ่นลมเข้าไป
พัดความร้อนออก
พัดความร้อนออกนี่แหละครับพอลดลงไปปุ๊บเนี่ยต่อให้ไม่พัดมันก็ได้ที่เขาเรียกว่าออกซิเจนเย็น EP แล้วเราบอกออกซิเจนลดใช่ป่ะพี่แตกจากนี้นะต้องบอกเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องตามให้ทันนะเพราะว่าในแต่ละปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้แบบปัจจัยเดียวแก้ด้วยทางเดียวไงบางทีแก้แล้วมันเชื่อมกันพอพูดถึงออกซิเจนพี่ขอกระโดดข้ามมานิดนึงว่าไอออกซิเจนน่ะถ้าจะเถื่อนๆนะหน้าร้อนนะคุณอ่านออกเข้าไปเพิ่มอีกตัวนึงก็ได้ อันนี้แบบเสียตังค์แต่พูดตรงว่าถ้าเล่นแบบนี้คนอาจจะบอกว่าพี่แล้วถ้าอย่างเงี้ย flow น้ำมันจะได้เหรอคือ flow มันไม่เกี่ยว flow มันคือปริมาณน้ำที่มันวนกลับเข้าไปแต่ถามว่าคุณถ้าคุณจะเพิ่ม flow ก็ไม่ผิดนะเว้ยคือสมมุติว่าปั๊มตัวเดิม feed เข้าเหมือนเดิมคุณมีปั๊มอีกตัว feed ขึ้นไปเพื่อไปเป็น bagi shower ก็ไม่ผิดนะเว้ยแต่ ก็เปลืองค่าไฟบ่อมันอาจจะแบบ ต้องดีไซน์ให้ดีอ่ะเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสายตาเท่าไหร่ สีอาจจะ drop ใช่ไหมมันมีทั้ง drop ทั้งไม่ drop พี่ใช้คำว่าอะไรดีวะต้องพูดอย่างนี้ก่อน drop จากอะไรบางทีปลาตัวโตเร็วคือมันขยายร่างคือจะบอกว่าช่วงหน้าร้อนอาจจะต้องให้อาหารเร่งสีต่อเนื่องคือนึกออกไหมบางทีเมื่อกี้ก็บอกว่าพี่แม่งพูดขัดกันว่ะบอกว่าตกลงโดนแดดนั้นมันดีหรือไม่ดีวะ คือรับแดดก็ดีเว้ยแต่โตไวไปก็ไม่ดีเว้ยที่บอกว่าสีมันจะจืดลงอ่ะเพราะมันโตไวนั่นแต่ว่าพอโตไวเนี่ยมันสวนทางกันไงแดดก็รับโตก็ไวด้วยเพราะนั้นเนี่ยถ้าโตเล่นกอล์ฟจะรู้ไอ้คนตีไกลอ่ะมันไม่ได้เก่งเสมอไปแต่คนที่ตีอยู่ในแฟร์เวย์คือคนที่ชนะอ่ะถูกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะเหมือนกันเว้ยการที่คนแม่งอัดแล้วเอาแต่โตเนี่ยบางทีอ่ะสีมันตามไม่ทันนะเว้ยนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟมันเป็นศิลปะบางทีคุณให้โตพอประมาณเฮ้ยเลี้ยงสีอาจจะควบด้วย
ดีๆปรับ
วางแผนดีๆแต่อันนี้มันเป็นศิลปะแล้วมันอยู่แค่บอกว่ามันปัจจัยอะไรที่มีผลบ้างเพราะนั้นก็อาจจะต้องคุมให้ดีอันนี้ช่วงนี้อาจจะเปลืองอาหารเร่งสีนิดนึงไอ้ช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยกลัวไงสีมันรัดตัวถ้าสีมันรัดตัวเจอแดดด้วยโอเคหน้าหนาวแดด UV แรงนะครับแต่แค่อุณหภูมิน้ำมันไม่ได้เหมือนหน้าร้อนต้องบอกนะเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูว่ามันช่วยได้เยอะช่วยได้น้อยนะแต่อันนี้บอกให้วิธีลดน้ำช่วยได้บ้างติด chiller 3ติด cooling tower 4ทำ bucket shower
อ่า
อันนี้อุณหภูมินะพูดถึงอุณหภูมินะ ไอ้ที่ว่าถามว่ามันเกิดโรคเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ต้องระวังอันนี้สำคัญมากล้างกรองบ่อยขึ้น อย่าลืมนะกินพี่เมื่อกี้ไอ EP ก่อนหน้านะพูดว่ามันกินเก่งขึ้นนะเว้ยระวังเรื่องโตไม่พอระวังเรื่องขี้อันนี้ โอ้โหเสียซะไม่ได้เลยอันนี้อันตรายสุดเพราะอะไรป่วยแล้วจบครับสีก็ไม่สวยป่วยแล้วจบคือแบบว่าแต่ถ้าไม่ป่วยอย่างที่บอกว่าปลาเนี่ยโอ้คือสุดท้ายแล้วมันมาข้อสุดท้ายสุขภาพมาก่อนคือพอสุขภาพมานะอ่ะให้สภาพแวดล้อมเป็นยังไงเขาก็สวย
ถ้าร้อนแต่น้ำใส
อ่ะถูกป่ะ คือยิ่งต้องเช็คอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันน่ากลัวคือ gather in the surface เขาเรียกว่าอะไรนะแบบมาใกล้ๆผิวน้ำจ่อออก อะไรประมาณอย่างเงี้ย
เกลียดได้เลย
ไออย่างนั้นนะไม่ใช่ขออาหารนะแต่ถ้าขออาหารมันจะว่ายปรีมันจะคนละแบบกันขออาหารมันจะว่ายปรี
อ่ะโอเคปิดคลิปไหมพี่
เนาะ ประมาณนี้แหละครับก็เราคือพออุณหภูมิมันสูงเนี่ยมันก็คือปลาไม่ชอบอะเอาง่ายๆอะเนาะเพราะนั้นคือเราอาจจะมาเน้นเรื่องการลดอุณหภูมิน้ำมากกว่าก็ประมาณนี้อยากให้เลี้ยงไปมีความสุขฮะแล้วก็จริงๆต้องระวังป่วยกันทุกฤดูแหละหัดเป็นคนขี้สังเกตจะดีที่สุดเนาะก็ประมาณนี้ฝากนักเลี้ยงให้มีความสุขในการเลี้ยงทุกฤดูทุกฤดูหน้าร้อนดูปลาสวยนะน้ำใสอย่าลืมกด Subscribe มาฟาร์มเราดีกดช่องไลน์พูดไม่ไหวแล้วครับหมดพลังแล้วสัปดาห์นี้โอเคก็คงลาไปก่อนประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ